ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง
มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ bar เอ็ม เอ็ม ด้านล่างตรงนี้ มันย่อมาจาก Money Management
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตธนธรนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง เช่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านการลงทุนนะครับ แล้วก็สอดแทรกไปด้วย สาระความรู้หรือกลยุทธ์ในการลงทุนวิธีการวางแผน แล้วก็ใช้เครื่องมือให้มาแมทช์กับสถานการณ์นั้นๆอย่างไรได้บ้างนะครับอ่ะแต่ก็ทุกต้นเดือนนะครับ ก็จะมีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือของทางด้าน eFinance เข้ามา educate กันนะครับ ก็วันนี้ก็เช่นเคยมีเนื้อหาสาระดีๆนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับของ efin Mobile เออแล้วก็รับรองทิ้งทวนสุดท้ายเนี้ยมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆมาฝากกันแน่นอนนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับก็พลาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีวิทยากรผู้ชำนาญการทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือของ eFinance นะครับ ก็ยังอยู่กับอาจารย์นกเช่นเดิมอ่านะครับสวัสดีครับอาจารย์นกครับ
สวัสดีครับคุณโอ๊ตสวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งที่มาอัดรายการนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ ครับผม
อ่านะครับอ่าก็อย่างที่บอกไปเลย อันนี้เป็น อี พี ที่สาม แล้วก็ อี พี สุดท้ายแล้วเนาะว่าการใช้ตัว
ครับ
Mobile Application ของตัว efin Mobile เนี่ยจะใช้งานให้เกิดประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็โดยที่สำคัญนะตอนนี้โอ้โหเราก็จะเห็นเนาะตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างมีความผันผวนเยอะมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งในเอ่อ develop market เองก็ตามหรือ emerging market ก็ตาม แล้วก็มันก็มีหลายๆ asset เนี่ยที่มันทำ perform performance ได้ดีขึ้นมานะครับ ก็ outstanding ขึ้นมาอย่างทองคำ Bitcoin อะไรพวกอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเรายึดติดอยู่กับแค่ตัวหุ้นเนี่ยเออเราอาจจะพลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยใน efin Mobile เนี่ยโอ้โหจะมีข้อมูลกองทุนรวมที่เอ่อคือต้องบอกข้อดีของกองทุนรวมก่อนครับอาจารย์นกว่า
ครับ
มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาให้ให้เราทำ asset allocation ได้อย่าง ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะครับอ่าเช่นเอ่อช่วงนี้กองเอ่อทองคำเนี่ย performance ดีนะครับอ่ามีผลตอบแทนที่สูงเราสามารถไปเลือกกองทุนสวิตช์กองทุนไปลงในกองทุนทองคำอ่าหรือบางกองที่มีบิตคอยน์หรือสินทรัพย์อ้างอิงกับบิตคอยน์พวกเนี้ยเราก็สามารถไปลงทุนทางด้านนั้นได้แล้วก็รวมถึงเอ่อในช่วงเอ่อโอกาสถัดๆไปเอ่อถ้ามีเอ่อ asset หรือหุ้น เอ่อของในต่างประเทศที่ performance ดีขึ้นมาหรือ even แม้กระทั่งเอ่อน้ำมันเองก็ตามเนี่ยเราก็สามารถแบบ วางเงินให้ถูกที่ได้ทันท่วงทีเลยอาไม่งั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์แบบ สองสาม ปีก่อนที่ผ่านมาเนี่ยครับโอ้โฮเงินอยู่กับในหุ้นไทยนี่ก็ ไม่ไปไหนเลยเป็น down trend มาตลอดแต่กองทุนรวมเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับอาเพราะฉะนั้นวันนี้ฟีเจอร์นี้ตอบโจทย์มากๆนะครับอะเดี๋ยวเชิญอาจารย์นกอธิบายเลยครับ
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ ก็เนื้อหาของวันนี้จะเป็นข้อมูลตัว efin Mobile อี พี สาม นะครับ ตัว อี พี หนึ่ง เนี่ยผมพูดถึงการ อ่า ล็อกอิน เรื่องการแบบการใช้หน้า Quote Market แล้วก็ My List นะครับ ตัว อี พี สอง นี่จะเป็นลักษณะของการสแกนหุ้นนะครับ หาแนวรับแนวต้านส่งคำสั่งซื้อขาย ตัว อี พี สาม เนี่ยจะเป็นลักษณะของ เอ่อ เลือกกองทุนที่ใช่นะครับ ด้วย เอ่อ เงื่อนไขที่ชอบ ทีนี้เงื่อนไขที่ชอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรครับ เอ่อ ความเหมาะสมหรือการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคล อ่า ที่เหมือนที่คุณโอ๊ตอธิบายไว้ว่า จริงๆอ่ะเราไม่สามารถที่จะอยู่ที่แบบสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งอย่างเช่น บางคนบอกว่าคุ้นชินกับหุ้น แต่หุ้นไทยอย่างเดียวเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าหุ้นไทยเนี่ยไม่ดี
อืม
เราก็แบบ
ครับ
เอ้ย เราก็จะยังไงดี เราก็ควรจะอยู่กับหุ้นไทยเหรอ จริงๆเราสามารถ ลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ อาจจะเป็นหุ้นอเมริกานะครับ หุ้นยุโรป หรือแบบหุ้นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยได้ผ่านกองทุนรวม เพราะว่า เอ่อ สำหรับมือใหม่เนี่ย ผมคิดว่าการ การที่จะไปซื้อหุ้นรายตัวของแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะยุ่งยากลำบากนะครับ แต่ว่ากองทุนรวมเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเราสามารถที่จะดูนโยบายกองทุนของเขา แล้วก็มี ผู้ เอ่อ ผู้จัดการกองทุนนะครับ เป็น
อา
คนที่ดูแลแทนเราได้ลักษณะนี้นะครับ เป็นมืออาชีพ เผื่อแบบบางคนเฮ้ย
ใช่เลย
จะซื้อเองยังไงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ทีนี้
ใช่
อ่า มาดูการเปิดฟังก์ชันกองทุนรวมก่อนนะครับ ทีนี้ ใน efin Mobile เนี่ย วิธีการเปิดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์จอสักครู่หนึ่งปุ๊บนะครับ วิธีการนะครับ ก็คือล็อกอินเข้า เอ่อ ตัว efin Mobile เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เลือกที่ด้านขวาล่างนะครับ เลือกที่ More ด้านล่าง ตรงนี้ อ่า ฟังก์ชันกองทุนเนี่ย มันจะอยู่ที่ ที่เป็นสีฟ้าเขียนว่า Fund นะครับ จากด้านขวาเนี่ย จะอยู่อันที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ขวามือนะครับ จากนั้นแตะที่ Fund ปุ๊บ มันจะโยงมาที่หน้ากองทุนรวมนะครับ พอเราแตะที่ Home ปั๊บ
อืม
หน้าแรกมันจะเป็นหน้า Fund แบบนี้ อ่า ทีนี้ ตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นการคัดเลือกกองทุนแบบเบื้องต้น อ่า
อืม
ฟังก์ชันแรกเนี่ยเป็นการเลือกกองทุนแบบเบื้องต้น อย่างเช่น พอเราเปิดมาที่หน้า Fund ปั๊บนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยมันจะเป็นหน้าพอร์ตคล้ายๆกับตัว เอ่อ ตัว efin Mobile ที่มันเป็นหุ้นธรรมดานะครับ
อืม
อ่า แล้วมันจะมีบาร์นะครับ ด้าน ด้านบนเนี่ยที่มันเลื่อนได้อะครับ อันเนี้ยเป็นการเลือกกองทุนว่าระยะเวลาในการจัดตั้งกองทุนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะนะครับ อย่างเช่น
ครับ
วาย ที ดี ก็คือพอตั้งแต่ภายในปีในหนึ่งปีนะครับ อ่าหนึ่ง
อา Year to date
year ก็ คือหนึ่งครบปีใช่
อืม
เป็น year to date นะครับ
ครับ
มากสุดก็เป็น สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็ max ก็คือสูงสุดนะครับ อันเนี้ย
อืม
อันนี้บอกนิดหนึ่ง ทีนี้ พอเราแตะที่ max ปั๊บ ให้เราสังเกตนะครับว่ากองทุนรวมทั้งหมดเนี่ย มันจะเขียนว่า สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หมายความว่ากองทุนทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน database ของ efin Mobile เนี่ย มีทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กอง อ่า แบบนี้นะครับ
อืม
ทีนี้เราต้องการคัดเลือกกองทุนเนี่ย ให้เราเลือกที่ฟิลเตอร์ครับ ด้านล่างตรงนี้ แตะที่ฟิลเตอร์ แล้วมันจะมีให้เราเลือกครับว่าประเภทกองทุนเนี่ย เราอยากจะเลือกประเภทกองทุนประเภทไหน อย่างเช่น แตะที่นะด้านบนนะครับ
อืม
จากทั้งหมดเนี่ย แตะหนึ่งครั้งปั๊บ มันจะให้เลือก อ่า ถ้าผมอธิบายคร่าวๆก็จะเป็น เอ่อ เป็นหมวดนะครับ อย่าง allocation ก็เป็นลักษณะของ อ่า การจัดการสินทรัพย์ต่างๆ รูปแบบการจัดการสินทรัพย์นะครับ รวมถึงส่วนของตราสารหนี้ต่างๆนะครับ อ่า ผมจะอธิบายคร่าวๆนิดหนึ่ง พอดีมันมีหลาย หลายหมวดนะครับ อ่า commodity ก็เป็นพวก
อืม ครับ
อ่า อย่างเช่น พลังงาน อ่า ทองคำต่างๆนะครับ อ่า ให้เลือก มี equity ก็จะเป็นหุ้นนะครับ อ่า มีหุ้นเอเชีย
อืม
หุ้น เอ่อ ญี่ปุ่น หุ้นไทย หุ้นอเมริกา อะไรเงี้ย เขาก็จะจัดแบ่งตามหมวดหมู่นะครับ อ่า miscellaneous อันนี้จะเป็นอื่นๆ อ่า หมวดอื่นๆ แล้วก็มีเป็น property fund เป็น REIT รวมถึง อ่า อันนี้เป็นช่วงปลายปีแล้ว สำหรับสายที่อยากจะลดหย่อน
อา
นะครับ อ่า สายลดหย่อนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ อย่างเช่น ไอ้ตัว เอส เอส เอฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถเลือกได้
อืม
อ่า ตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากใช้ตัวกองทุนลดหย่อนภาษีนะครับ
อาเสริมอาจารย์นกนิดหนึ่งนะครับ
อ่ะ ได้
คือตัวเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่เขาเรียกฟิลเตอร์ตาม
ได้ครับ ครับ
เอ่อคล้าย
ครับ
ๆ นโยบายด้านการลงทุนของกองทุนนั้นๆ
ใช่
ว่าเขาจะเอาไปลงในสินทรัพย์อะไร
ใช่ครับ
อ่า อย่างอันแรก Asset Allocation เนี่ย
ใช่
อันนี้ก็คือบริหารตาม
ครับ
เอ่อ นโยบายของกองนั้น ๆ ที่อาจจะกระจายการลงทุนไปในหลาย
ครับ
ๆ สินทรัพย์ด้วยก็ได้นะครับ อย่างบอนด์เนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ตรงตัวเลยก็ไปลงใน เอ่อตราสารหนี้ในพันธบัตรรัฐบาลนะครับ
ครับ
ไปลงใน Commodity เอ่อ พวกน้ำมัน เอ่อ สินค้าโภคภัณฑ์ต่าง
ครับ
ๆ พวกเนี้ยนะครับ อันเนี้ยเรามา เขาเรียกว่าคัดกรองจากตรงนี้ได้ เออ นะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ พาร์ต ถัด ๆ มาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ที่
ครับ
ด้านล่างเนี่ยมีให้เลือกด้วยว่าเราต้องการกองที่มีเงินปันผล
ครับ
หรือเปล่ามีหรือไม่มี
ใช่
อา อย่างเงี้ยก็มากรองได้นะครับ
ครับ
หรือเลือกตามชื่อบลจ. เลย ใช่ไหมครับอาจารย์นก เออ
ใช่ ๆ เหมือนแบบอ่านี่แบบ
สมมุติเราเป็น
วล.กรุงศรี
เออ เรา
อะไรเงี้ย เราก็ติ๊กได้นะครั่บอันนี้ <chuckles>
ใช เออ เราเป็นแฟนคลับของบลจ. กรุงศรีอยู่
ใช่ <chuckles> ใช่
อันนี้เรา โฟกัสไปได้เลยว่าเฉพาะกองของ
ใช่
เอ่อ หลักทรัพย์กรุงศรี คือเราอาจจะ
ครับ
เขาเรียกอะไร favor ผู้จัดการกองทุนของบลจ.
ใช่
ไหนก็เลือกตามนั้นได้เลยด้วย
ครับ
อา นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อา โอเคครับ
อา โอเค
ขอบคุณครับ ก็ สำหรับการเสริมของคุณโอ๊ตก็เข้มข้นมากครับ ทุก อี พี <chuckles> ขอบคุณมากครับ
อา <chuckles>
อา โอเคถ้าสมมุติว่าเรา
อาครับ อืม
อะ เป็นแฟนคลับบลจ. กรุงศรีนะครับ ปึ๊บ
อืม
สมมุติว่าผมสนใจตัว เอส เอส เอฟ นะครับ อยากจะลดหย่อนภาษี ผมบอกว่า เอ่อ เลือกกองทุนปันผลเนี่ย แบบปันผลก็ได้หรือไม่มีก็ได้ ก็ผมก็เลือกเป็นทั้งหมดแบบนี้นะครับ
อืม
จากนั้นผมกดเซฟปุ๊บ มันจะกรองให้นะครับ ตอนนี้มันเหลือทั้งหมดเป็น สิบสอง กองทุน อ่า มันจะเขียนว่าวงเล็บ สิบสอง ไว้ แสดงว่ากองทุนที่
อืม
เอ่อ เราสนใจเนี่ย มีทั้งหมด สิบสอง กองทุนตามเงื่อนไขนะครับ ทีนี้ ถ้าผมสนใจ อ่า กองทุนตราสารหนี้นะครับ ระดับความเสี่ยง สี่ อ่า
ครับ
ผมก็ติ๊กไปที่ที่ผมสนใจ ติ๊กหนึ่งครั้งปั๊บ มันจะเป็นการเปิดหน้าภาพรวมของกองทุนมานะครับ ซึ่งกองทุน
อืม
อ่า ตราสารหนี้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ระดับความเสี่ยง สี่ ทีนี้เราสามารถเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่า มันเป็นหน้าภาพรวมเนี่ย เขาจะบอกผลตอบแทนในอดีตนะครับ performance ต่างๆ Max Drawdown นะครับ แบ่งเป็น หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี รวมถึงบอกด้วยว่ากองทุนเนี้ยถือสินทรัพย์ใดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า มันจะเป็น
อืม
ทำให้เราดูง่ายขึ้น ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถติ๊กที่รายละเอียดด้านขวามือนะครับ แล้วเขาก็จะบอกครับว่าเป็นบลจ.อะไร ความเสี่ยงเท่าไหร่ รวมถึงนโยบายต่างๆ ค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ รวมถึงเราสามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนหรือว่า อ่า Fund Fact Sheet ฉบับย่อครับ
อืม
แตะหนึ่งครั้งปั๊บ จะเป็นการดาวน์โหลด อ่า ตัวเอกสาร Fund Fact Sheet นะครับ เอาพอดีผม อ่า ผมขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับ อ่า มันจะเป็น Fund Fact Sheet ขึ้นมาแบบนี้
อืม
ก็จะง่ายในการ อ่า ดูตัว Fund Fact Sheet ต่างๆนะครับ ลักษณะนี้ อ่า แบบนี้นะครับ
อา
อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่โปรแกรมนิดนึงครับ
ก็เสริม
ได้ได้ครับ
เสริมอาจารย์นกเนี่ย โอ้โฮ Fund Fact Sheet อันนี้จริงๆ
ครับ <chuckles>
สำคัญมากนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนในกองทุนไหนเนี่ย
ครับ
เอ่ออ่าน
ครับ
Fund Fact Sheet อย่างน้อย เอ่อ สอง หน้าแรกเนี่ย อันนี้จะสำคัญมาก ๆ จะได้รู้ว่านโยบายของกองนั้น
ครับ
ๆ เนี่ย เขาเอาเงินเราไปลงทุนกับอะไร จ่ายปันผลหรือไม่ มีความเสี่ยงระดับไหน เอ่อ อย่างถ้าไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ย มีการทำ hedging หรือประกันค่าเงินไว้ด้วยหรือเปล่า อา พวกเนี้ยมันเป็น เขาเรียกสาระสำคัญมาก ๆ ก็อยากจะ
ครับ
educate นะครับว่าก่อนซื้อกองทุนเนี่ยควรจะไปอ่าน เอ่อ ใน Fund Fact Sheet ด้วย อา อันนี้เสริมอาจารย์นกก็แล้วกันนะครับ
ครับ ได้ครับ
โอเคทีนี้ครับอาจารย์นกครับคือส่วนใหญ่เนี่ยที่
ขอบคุณมากครับผม ครับ
เอ่อ ผมดูแลลูกค้าเนี่ย มันจะมีคำถามอย่างช่วงปลายปีเนี้ย แน่นอนกองทุนลดหย่อนภาษี ก็จะมาโฟกัสในการซื้อกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ แต่คำถามสำคัญเนี่ย
ครับ
เขา เขาอยากจะคัดกรองแบบเอากองทุนที่มี performance ย้อนหลังดี ๆ เออ อย่างเงี้ย ใน efin Mobile เราสามารถทำได้ไหมครับ?
ครับ จริง ๆ ถ้าเป็นการกรอง เอ่อ performance ดี ๆ ใช่ไหมครับ จริง ๆ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า
อืม
ranking นะครับ อ่า เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เลือกไปด้านขวามือนะครับ และด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า ranking นะครับ
อืม
แล้วเราเลือก อ่า ด้านบนเนี่ยให้เป็น max นะครับ ก็คือทั้งหมดเลย จากนั้นเราเลือกที่
อืม
filter นะครับ เราเลือกเป็นกองทุนรวมทั้งหมดนะครับ อ่าเปลี่ยนจากกองทุนรวมเนี่ย
ครับ
เป็นจากทั้งหมดเนี่ยเป็นลดหย่อนภาษี อย่างเช่น เราอยากจะซื้อตัว
อืม
เอส เอส เอฟ ใช่ไหมครับ อ่า
ครับ
เราก็เลือกเป็น เอส เอส เอฟ นะครับ จากนั้นประเภทการเรียงลำดับเนี่ย ให้เราเลือกที่ผลตอบแทนสูงสุด อา
อืม
จากนั้นกด save ครับ อา เราจะได้มาว่า กองทุนไหนเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด อ่า ที่เป็น
อา
ลดหย่อนภาษีลักษณะเนี้ย เราก็สามารถคลิกดูได้ว่า อ่า ผลตอบแทนมันเท่าไรนะครับ อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง ต่าง ๆ ลักษณะนี้ครับผม
โอ้ อันนี้เป็นประโยชน์มาก
ใช่
ๆ คือเพราะว่าเขาจะได้ไป
ใช่
เอ่อ ไปดู ranking เลยว่ากองไหนในอดีตเนี่ย โอ้โฮ ให้ผลตอบแทนดี ๆ นะครับ แล้วก็ไปพิจารณาว่า
ครับผม
เอ่อ ภาพ outlook ในอนาคตเนี่ย กองนั้น ๆ เนี่ยมีโอกาสที่จะมี performance ที่ดีต่อไปหรือเปล่า เพราะ เอส เอส เอฟ เนี่ย โอ้โฮ ต้องถือนานเหมือนกันนะอาจารย์นกเป็น
<chuckles> ใช่ต้องถึง
สิบ ปีเหมือนกันนะ
สิบ ปีใช่ครับ
เออ นะครับ เพราะบางกองเนี่ยในอดีต
ใช่ครับ
โอ้โฮ ผลตอบแทนดีมาก ๆ แต่พอไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
เออ มันก็อาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ performance มันอาจจะ drop ลงก็ได้ อันนี้ก็ไปพิจารณากันต่อได้ แต่อย่างน้อยเนี่ย
ครับผม
อันเนี้ยเป็นประโยชน์มาก ๆ เพราะได้ไป เอ่อ เหมือนมี guideline เออ ไปทำการบ้านกันต่อได้นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับคุณโอ๊ตครับ
อาโอเคเดี๋ยวเชิญอาจารย์นกต่อได้เลยครับ
ได้ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เอกสารนิดหนึ่งนะครับ อะ พอเราคัดกรองเบื้องต้นแล้วนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ จะมีลักษณะของการคัดกรองกองทุนแบบละเอียดด้วยนะครับ
อืม
กองทุนแบบละเอียดเนี่ยให้เราไปนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่แฟ้มนิดหนึ่งนะครับ เลือกที่ More ด้านล่างนะครับ ด้านขวามือแล้วเลือกที่
อาเมนู More
Screener นะครับ มันจะต่างกับฟิลเตอร์ตอนแรกนิดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหน้าของ
ครับ
Screener เนี่ยจะเป็นการกรองแบบละเอียดนะครับ ด้านบนเนี่ยเราก็เลือกเป็น Max เหมือนเดิม อา แล้วเราก็เลือกที่ฟิลเตอร์ครับ ทีนี้ Screener เนี่ยจะมีการละเอียดเพิ่มมากขึ้น คือเราสามารถเลือกได้อย่างเช่น ผมบอกว่าผมอยากได้กองทุนลดหย่อนภาษีนะครับ ประเภท เอสเอฟ
อืม
เอฟ อา ทีนี้เลื่อนขึ้นไปด้านบนมันจะเขียนว่ากลยุทธ์การบริหารจัดการกองทุน อ่า มือใหม่บอกงงเลย
อืม
เลือกอะไรเนี่ย มันคืออะไรใช่ไหมครับ
อืม <chuckles>
ให้เราติ๊กที่เครื่องหมายตกใจครับ
อืม
มันจะมีด้านอยู่ตรงข้างท้ายเนี่ยครับ ติ๊กที่เครื่องหมายตกใจปั๊บ
อา อือ
มันจะขึ้นว่า information ขึ้นมา อธิบายว่า อ๋อ
อืม
การจัดการแบบนี้มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็คือแบบเหมือนเหมาะกับมือใหม่มาก
เออ
อ่า แล้วก็บอกว่าเอเอ็ม
นี่ถ้าไม่มี
อะมันคือ ใช่
ถ้าไม่มีคำอธิบายนี่
ใช่
โอ้โฮงงเลยนะครับ
ใช่
เอ เอ็มพี
ใช่ๆ
เอ็ม นี่นึกถึงเวลาเช้าบ่าย อะไรอย่างงี้เลย <chuckles>
<laughs> ใช่ ใช่ครับทีนี้
เออเพราะมันเป็นตัวย่อเนาะเออ
ใช่
มันต้องมีคำอธิบายด้วย
ใช่ ๆ ก็เลยแบบ
อา
ใช่ เพราะว่าตอนเขาออกแบบโปรแกรมอะ เขาก็เลยแบบ เอ๊ จะเขียนยังไง
อืม
hint ยังไงให้แบบนักลงทุนเนี่ยสามารถใช้แล้วเข้าใจเลย
อืม
โดยที่แบบไม่ต้องแบบโทรหาคอลเซนเตอร์ผมอะ เพื่อถามว่า เอ๊ะ มันคืออะไร
อา
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
อา ใช่ อันนี้คือย้ำเลยว่า
ทีนี้ ใช่
พ็อยนต์สำคัญ ก็คือต้องไปกดในเครื่องหมายตกใจนะ มันจะมีคำอธิบาย
ใช่
Description ขึ้นมาให้นะครับ
ใช่ครับ
อา
ใช่ครับโอเค
โอเค
ครับผม ทีนี้ผมบอกว่าผมเป็นสาย เอ่อ Conservative แบบผมอยากจะเหมือน เอ่อ ไม่เป็นสายแบบทำกำไรมาก แต่ว่า
อืม
อยากได้แบบผลตอบแทนที่แบบใกล้เคียงดัชนีธรรมดา ลักษณะนี้ครับ ผมก็เลือกเป็น
อืม
พี เอ็ม หรือว่า Passive Management นะครับ อันนี้อาจจะอธิบายคร่าวๆนะครับ
อืม
ทีนี้ผมก็ติ๊กนะครับเป็น พี เอ็ม จากนั้นผมสามารถเลือกได้ว่านโยบายการจ่ายปันผล อย่างเช่น ผมบอกว่าผมเลือกได้ทั้งมีและไม่มี ผมไม่ได้ติดอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็มันจะมีให้ติ๊กเป็นระดับความเสี่ยง อา ระดับความเสี่ยง
ครับ
เอ่อ พอดีโปรแกรมอะเราสามารถประเมินความเสี่ยงได้ เพราะว่า เอ่อ เราสามารถใช้ข้อคำถาม สิบ ข้อของกลต.เนี่ย
อืม
แล้วเขาจะบอกเลยครับว่าระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมอะเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างเช่น
ครับ
ผมบอกว่าผมจัดเต็มเลย ผมได้หมดเลย อย่างเงี้ยครับ แล้วจากนั้นเราก็เลือกเป็นบลจ.นะครับ อ่า อย่างเช่นเป็นแฟนคลับบลจ.กรุงศรีนะครับ กดเซฟปั๊บน่า
อาแน่นอน
ติดมาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าไม่ติดนี่ผมอายเลยครับผม
อืม
<chuckles> ผมอายเลยนะครับผมบอกไว้ก่อน
<chuckles> เออ
<chuckles>
อืม
โอเค เนี่ยเรา เราก็จะได้มาว่าเราอยากได้กองทุนนะครับ เป็น passive อ่า
อืม
ตามดัชนีแล้วก็เป็น อ่า อย่างเช่น เอ่อ เป็นกลุ่มเซ็ตร้อยเนี่ย ก็ความเสี่ยงระดับ หก นะครับ ผลตอบแทน ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงินปันผลเป็น
ครับ
ถ้ามันมีเงินปันผลเนี่ย เขาจะเขียนเลยครับว่าอัตราเงินปันผล อ่า สัง- สังเกตนะครับ มันจะมี ศูนย์จุดเก้าหก อ่า เปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย แสดงว่ามีเงินปันผล อันนี้วิธีการดูง่ายๆ
อืม
ครับผม
ครับ
อ่า ใช่ใช่ ทีนี้ พอเราสกรีนเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมแนะนำเลยก็คือเป็นฟังก์ชัน
อืม
Simulate หรือว่าการจำลองการซื้อขายกองทุนรวม อ่า
อืม ครับ
วิธีการก็คือไปที่หน้า More เหมือนเดิมครับ แล้วเลือกที่ อ๋อ เดี๋ยวขออภัยครับ ผมสลับหน้าจอนิดหนึ่ง อ่ะ ไปที่ More นะครับ แล้วเลือกที่ Simulate Plan เป็นสีเหลืองแบบนี้ ติ๊กปั๊บ อ่ะ มันจะขึ้นหน้า Simulate Plan ขึ้นมานะครับ
อืม
Simulate Plan เนี่ย หน้าที่ของมันคือการที่เราอยากจะจำลองการซื้อขาย อย่างเช่น ผมบอกว่าผมมี เอ่อ ซื้อกองทุนหลายๆบลจ. เออ หรือว่าจริงๆผมเป็นแฟนคลับบลจ.กรุงศรีแหละ แต่ผมอยากจะซื้อ
อืม
เอ่อ กองทุนที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะซื้อกองทุนไหนก็ให้ติ๊กที่ค้นหานะครับ ระบุชื่อกองทุน อ่า อย่างเช่น สมมุติว่าผมสนใจกองแรก อ่า วัน เอ เอ็ม ติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับ บลจ. วันปุ๊บ
ครับ
แล้วมันจะเขียนเลยครับว่ามูลค่าการซื้อขั้นต่ำเนี่ยคือกี่บาทอย่างเช่น
อืม
บอกกองเนี้ยคือหนึ่งบาทนะครับ ระบุจำนวนเงิน อย่างเช่นผมบอกว่าผมจะซื้อ ห้าร้อย บาทนะครับ มันก็จะสรุปให้ว่าผมจะได้จำนวนหน่วยลงทุนแล้วก็ราคาสุทธิเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็กดทดลองซื้อกองทุน อ่า แบบนี้
อืม
มันจะขึ้นว่า successful แสดงว่าเรียบร้อย
ครับ
กดไปที่ go to portfolio ปั๊บ มันจะขึ้นว่าพอร์ตจำลองของผมตอนนี้ผมซื้อกองทุนเนี้ยจำนวน ห้าร้อย ห้าร้อย บาท
อืม
ลักษณะนี้นะครับ
ครับ
สมมติว่าผม back กลับไป อ่า ผม back กลับไปปั๊บ ผมซื้อกองทุนเพิ่ม อย่างเช่น เค เอฟ นะครับ แล้วผมเลือกเป็นยุโรป สมมติว่าผมสนใจยุโรปแล้วกัน อ่า
อืม
ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนว่าค่าธรรมเนียมซื้อด้วยประมาณเนี่ย หนึ่งจุดห้า นะครับคือค่า
อืม
อ่า เป็น front end ใช่ไหมครับ เป็น front end ก็คือซื้อ ตอนซื้อเนี่ยจะโดนค่าธรรมเนียม front end หนึ่งจุดห้า
ครับ
มูลค่าขั้นต่ำคือ ห้าร้อย นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าผมซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับ กดทดลองซื้อกองทุนปั๊บ คลิกที่ go to portfolio ปั๊บ นี่ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้ครับว่า
อืม
ตอนนี้มูลค่าพอร์ตผมอะคือซื้อ
อืม
ห้าร้อย แล้วมาซื้อ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ เงินตั้งต้นเนี่ยคือ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท มูลค่าพอร์ตตอนนี้ของผมเป็น สี่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วเขาจะคำนวณให้ครับว่าสัดส่วนกองทุนตอนเนี้ยเป็นเท่าไหร่ อา อย่างตอนเนี้ยถือหุ้นอยู่ หกสิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ถืออยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลักษณะนี้ แล้วเราก็ทำการ เอ่อ asset management นะครับ ก็คือแบบ
อืม
เอ่อ จัดการว่าตามความเสี่ยงของเราอ่ะ มันควรที่จะมีสัดส่วนสินทรัพย์กองทุนใดเป็นเท่าไหร่ ตามความเหมาะสมได้ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้
อืม
บางคนบอกว่าถ้าอดีตเขาเนี่ย เขาต้องการที่จะกลับไปแก้ไขตัวต้นทุนของ อ่า กองทุนนั้นๆ อย่างเช่น ผมบอกว่าผมจะไปแก้ในส่วนของกองทุนเปิดกรุงศรี Equity นะครับ ที่ด้านล่างเนี่ยจะมีเขียนว่ารายการกองทุนปุ๊บ ผมติ๊กหนึ่งครั้งนะครับ แล้วให้เข้าไปที่ตัวรูปดินสอด้านขวามือนะครับ ดินสอ อ่า ตรงนี้ติ๊กปุ๊บนะครับ จากนั้นผมสามารถแก้ได้อย่างเช่นในส่วนของ อ่า จำนวนเงินที่ผมเคยซื้อนะครับ ส่วนของราคาหน่วยอย่างเช่น ผมบอกว่าตอนที่ผมซื้ออะ ผมซื้อมา สิบแปด บาทนะครับ อ่า ตัว profit stop loss อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นกด save อ่า กลับ back กลับไปที่เดิมก็เลือกที่ตัวลูกศรไปทางซ้ายนะครับ จากนั้นเลื่อนไปด้านบนเนี่ย portfolio ผมจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าต้นทุนที่ผมซื้อเทียบกับตัว เอ็น เอ วี ปัจจุบันน่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะแบบ เออ บางคนก็บอกว่าผม เขาไม่ได้ซื้อตอนนั้นอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ลักษณะนี้นะครับ
อาโอเคแต่เสริมอาจารย์นกครับ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับพอร์ตจำลองเนาะ
ครับ
เป็นเหมือน Simulation อะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
ให้เราได้
ครับ
เหมือนเป็น guideline เอาไว้รีวิวได้ว่า เออ เวลาเราลงทุนไปแล้วเนี่ย Asset Allocation จะเป็นยังไง เอ่อต้นทุนหรือ
ครับ
Performance ต่างๆเนี่ยจะ จะเป็นยังไง อะไรพวกนั้นนะครับ ก็แยกกับ
ครับผม
การลงทุนจริงๆเนาะ ถ้าการลงทุนจริงๆเราไปแก้ต้นทุนอะไรไม่ได้นะ
<chuckles> ใช่
เออ อะไร
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ ครับ
เออ แต่นี่เป็น Simulation เหมือนกับแบบ
ใช่ ครับ
ทดลอง เป็นพอร์ตทดลองแล้วกัน เออ นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆในวันนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์นก แล้วก็
ใช่ครับ
อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายใน เอ่อ ซีรีส์ของ eFinance กันมาทั้งหมดนะครับยังไงก็คือไปติดตามย้อนหลังได้
ครับผม
ไปดูใน YouTube ย้อนหลังได้เลยนะครับ ไล่เรียงมาทุกโปรแกรมของ eFinance เลย ตั้งแต่ efin Trade Plus นะครับ อ่า efin Stock Pickup efin Mobile นะครับ ทั้งใน พี ซี ทั้งใน สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยอันนี้เรามีเนื้อหาสาระ educate ให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีเองก็ตามหรือของทาง eFinance เองก็ตามนะครับยังไงก็ไปติดตามย้อนหลังกันได้นะครับยังไงขอบคุณอาจารย์นกแล้วก็ทีมงานของ
ครับ
eFinance มากๆนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับผม
อ่ะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีด้วยแล้วก็โดยเฉพาะรายการนี้ของเราถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์กันเยอะๆได้เลยนะครับอ่ะยังไงสุดท้ายนี้ก็เช่นเดิมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับการใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง
มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ bar เอ็ม เอ็ม ด้านล่างตรงนี้ มันย่อมาจาก Money Management